สวัสดีครับ Ragnarok X Next Generation นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำ quest เทศกาลวันหยุดกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าผมจะทำ quest ไหนนะอ่ะแต่ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าเทศกาลวันหยุดเนี่ยมีอะไรให้แลกบ้างนะครับ ก็ ในร้านค้าก็จะมี เหรียญสองแบบนะครับ เป็นเหรียญเงินนะกับเหรียญทองนะ แยกกันนะครับ เหรียญเงินก็จะแลกเอ่อเป็นชุด วัยรุ่นชุดยุค เก้าสิบ นะ ก็จะมีชุดแฟชั่น แล้วก็ทรงผมสองแบบนะ เลือกตามที่ชอบ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพออยากแลกหมดเลยก็ได้นะ แล้วก็มีแว่นนะครับ แต่เหรียญก็หายากพอสมควรอยู่นะ แล้วก็มีสัตว์ขี่ด้วยนะครับ เป็นแบบ ปิกนิกนะ ปูพื้นปิกนิกอ่าแล้วก็มีกล่องกล่องสุ่มของนะ แล้วก็เหรียญทองนี่ก็จะเป็นของพวกอัปเกรดนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาหากันเอาไว้แลกของนะ ก็ quest ก็จะอยู่ที่เป้าหมายวันหยุดนี้นะครับ ที่จะทำวันนี้ก็คือ quest อัปเกรด อุปกรณ์นะ ได้เหรียญทองนะ ตัวนี้ผมทำไปแล้ว มันจะมี quest ห้าครั้งกับสิบครั้งนะ อันนี้ผมทำไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาทำตั้งแต่ยี่สิบครั้งเป็นต้นไปนะครับ พออย่างนี้แล้ว เรามาเตรียมของก่อนแล้วกันนะ อย่างแรกเลย ก็จะเป็น แร่นะครับ ใช้ในการอัปเกรด เราก็ต้องมาขุดแร่ก่อนนะ แร่เลเวลหนึ่งนะ สามารถขุดได้เลย ใช้หินอัปเกรดเลเวลหนึ่ง ใช้อัปเกรดอาวุธได้เลเวลหนึ่งถึงยี่สิบ ใช้อัปเกรดชุดเกราะได้ถึงเลเวลสิบ อัปเกรดเครื่องประดับได้ถึงเลเวลห้า เพราะงั้นเราจะอัปเกรดอาวุธนะครับ เพราะว่าอัปเกรดได้เยอะกว่าอย่างอื่นนะ เราจะได้ไม่ต้องวิ่งกลับไปย่อยบ่อยๆนะครับ แล้วจะได้ไม่ต้องเปลืองเงินในการหาอุปกรณ์มาอัปเกรดนะฮะ อ่ะหินอัปเกรดเนี่ยเราควรเตรียมไว้อย่างน้อยสักสี่สิบนะครับ ยิ่งเตรียมไว้เยอะก็ยิ่งดีนะฮะ ถ้าจะให้ดีก็หารสี่สิบลงตัวนะ สี่สิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถ้าสองร้อย สี่ร้อยเลยยิ่งดีนะฮะ อ่า ก็ พอหาหินอัปเกรดนี้ได้แล้ว ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากไปขุดเหมือง ไม่อยากไปขุดแร่ก็สามารถซื้อได้ที่ตลาดกลางนะ ตลาดกลางก็ต้องซื้อที่ไอเทม อ่า นะ วัสดุขุดแร่นี่นะ นี่เลเวลหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะตอนนี้ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ซื้อมาเตรียมไว้นะ แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้คริสตัลซื้อเนี่ยจากตลาดกลางก็สามารถ มี quest จากเทศกาลวันหยุดด้วยนะ ให้ใช้คริสตัล อ่ะ อันนั้นจะไว้ดูทีหลังแล้วกันนะ ถ้าเตรียมแร่ครบแล้ว ทีนี้เราจะต้องใช้ของอัปเกรดก็คืออาวุธนะครับ อาวุธเราก็จะไม่ใช้อาวุธหลักของเรานะครับ เพราะว่ามันจะสิ้นเปลืองนะครับ แล้วก็ คงจะอัพได้ไม่ถึงไหนนะฮะ เพราะงั้นเราจะใช้อาวุธเป็นอาวุธเลเวลสิบนะฮะ ซื้อจาก เอ็น พี ซี นะ ก็กดที่ World Map นี่นะครับ ซื้อที่เมืองอิสลูด ก็จะเป็น เอ็น พี ซี ขายก็จะอยู่ตรงกลางเมืองอิสลูดนะครับ เป็นรูปดาบนี้นะ ก็สามารถกดที่ map นี้ได้เลยนะ แต่ว่าผมจะกดที่ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะ รายชื่อ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างๆหน่อยนี่ครับ ร้านค้า weapon level สิบ กดอย่างนี้แล้วเวลาไปถึง เอ็น พี ซี ปุ๊บ ระบบจะกดคุยให้เรา auto นะครับ เรา แต่ถ้ากดในแผนที่เราต้องกดคุยกับ เอ็น พี ซี อีกทีนึงเนาะ อย่างนี้ก็จะสะดวกกว่านะ อ่า ถึงร้านขายอาวุธแล้วนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ของผมเล่นธนูเนาะ ก็จะขึ้นธนูมาให้นะครับ แต่ว่าราคาธนูเนี่ย สี่พัน เห็นไหม โล่ สองพัน นะครับ ธนู สี่พัน นะ อาวุธอย่างอื่นใช้ไม่ได้นะครับ แต่ก็ก็มีขายเหมือนกัน แต่ถ้าใช้ไม่ได้ก็เราก็จะอัปเกรดไม่ได้นะ เพราะว่าเราจะต้องสวมใส่ก่อน เพราะงั้นเราจะใช้โล่นะครับ ในการอัปเกรดนะ ใช้สักประมาณ น่าจะประมาณ สิบแปด อันนะของผม เพราะว่าผมทำ quest ไปก่อนหน้านี้แล้วนะ ถ้าไม่พอก็มาซื้อใหม่ได้นะ ปุ๊บ โอเค มาที่ เอ็น พี ซี ซื้อ อ่ะ เดี๋ยวเราสวมใส่ก่อนแล้วกันนะ สวมใส่ปุ๊บ เราก็กดอัปเกรดที่อุปกรณ์ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าระบบเนี่ยจะนำทางเราไปที่พอนเทล่านะ แต่ตอนนี้เราอยู่อิสลูด เพราะงั้น เราก็อยู่ตรงนี้ดีกว่านะ อยู่ใกล้ๆนี้เองนะ ไม่ต้องไปไกลถึง อ่า พอนเทล่านะ อยู่ตรงนี้นะ อ่า ตัวนี้นะ อัปเกรดและซ่อมแซมอุปกรณ์นะครับ นี่ ตัวนี้เลย แล้วก็กดอัปเกรด ตัวนี้ผมเตรียมไว้ก็พอประมาณอยู่นะ เยอะอยู่นะครับ เพราะว่าก็ดึงจากตลาดมาบ้างนะ ก็ เริ่มอัปเกรด ตอนนี้ quest ผมอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ อาวุธเราอัปเกรดได้ที่ ยี่สิบ พอดีนะ อ่า ตรงนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะ สำหรับผู้เล่นเก่านะ ที่มีของอัปเกรดอยู่นะ ในตัวนะ ก็เดี๋ยวกดอัพเกินไปก็จะเสียหายเลยนะ รับรางวัลก่อน โอเค อ่า จาก ยี่สิบ ครั้งเป็น ห้าสิบ ครั้งนะครับ ทั้งถัดไปเป็น ห้าสิบ ครั้งนะ อ่า เดี๋ยวผมย่อยอุปกรณ์ พออัปเกรดเสร็จแล้วเราก็ย่อยอุปกรณ์นะครับ อ่า เดี๋ยวต้องเปลี่ยนก่อนนะ ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถย่อยได้นะ อุปกรณ์ที่ใส่อยู่จะไม่สามารถย่อยได้นะครับ อ่ะตัวนี้นะย่อยอุปกรณ์ได้คืนสี่สิบเห็นนะโอเคนะอ่ะเดี๋ยวผมขอเอาของเอาหินอัปเกรดที่เมื่อกี้ตัวนี้นะเอาหินอัปเกรดไปใส่คลังก่อนนะครับ อ่ามาอัปเกรดกันต่อนะครับ quest ครั้งนี้ก็ห้าสิบนะ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยก็ระวังจะกดเกินไปนะเพราะว่าตัวนี้มันก็มีราคาอยู่นะ อ่ะตอนนี้ก็ครบยี่สิบครั้งแล้ว เปลี่ยนอุปกรณ์ก่อนนะ อัพใหม่ ถ้าเกิดว่า ใครที่ ไม่อยากเข้าออกเปลี่ยนบ่อยนะฮะก็สามารถซื้ออาวุธมือเดียวแล้วก็ พวกชุดอุปกรณ์นะแต่ว่าชุดจะอัพได้แค่เลเวลสิบเครื่องประดับก็อัพได้เลเวลห้านะครับแล้วก็จะใช้เงินในการ อัปเกรดเยอะกว่านะครับเพราะงั้นผมก็เลยใช้เป็นโล่นะ เพื่อประหยัด เซนนีนะ ตัวนี้ สี่สิบแล้วนะอัพอีกสิบนะ อ่าเรียบร้อยนะ ชุ่ม อ่ะ ร้านค้าวันหยุด ปุ๊บห้าสิบครั้งได้อีกสิบ อัปเกรดครั้งต่อไปเป็นหนึ่งร้อยครั้งนะ อ่า หนึ่งร้อยครั้งก็ประมาณห้าชิ้นเนาะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนชิ้นใหม่เลยแล้วกันนะก็อัพเป็นยี่สิบ จะได้ลงตัวพอดี ไม่กดเกินนะ โอ้เมื่อกี้เกือบเห็นไหมฮะถ้าเกิดว่ามีกดไปนี่พลาดไปแล้วนะอ่ะตอนนี้ก็ หินอัปเกรดผมหมดแล้วก็ต้องมาย่อยของนะ ก็ ขาดอีก หนึ่งครั้งนะเมื่อกี้แปดสิบแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิด อ่ะแปดสิบครั้งนะขาดอีกหนึ่งอันก็มาย่อยก่อนนะ การย่อยอุปกรณ์นี่ก็ เราจะได้หินคืน ครบจำนวนนะสี่สิบนะ ยี่สิบครั้งใช้หินจำนวนสี่สิบ หินที่ย่อยมา หินที่เราย่อยได้หรือว่า ซื้อจากตลาดมาก็จะติดล็อกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไปหลอมกับของที่ ไม่ได้ ไม่ ไม่ติดล็อกนะก็จะ ของมาก็จะออกมาก็จะไม่ติดล็อกนะ ของล็อกกับของไม่ล็อก หลอมรวมกันเนี่ย จะเป็นของไม่ล็อกนะครับก็คือตัวนี้นะหลอมตัวนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราใช้หอยตัวเนี้ย ไม่ล็อกนะครับคือเราตกเองนะก็จะได้เป็นของที่ขายได้ในตลาดนะของไม่ติดล็อกแม่กุญแจนะครับ นี่ก็ครบแล้วหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยครั้งนะครับได้ยี่สิบอันอ่าอัปเกรดครั้งต่อไปเป็นสองร้อยครั้งนะฮะได้ห้าสิบอันนะ สองร้อยครั้งก็สิบอันเนี่ย อ่ารับ quest ฮะรับของรางวัล ได้เพิ่มมาอีกห้าสิบอันนะ ก็ มาดูที่ร้านค้านะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดอันแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมมีอยู่ห้าสิบสองนะก็ได้เพิ่มมาอีกแปดสิบห้าอันนะ แต่ถ้าเกิดว่าเริ่มจากเลเวลหนึ่งเริ่มจาก quest แรกเลยก็จะได้เยอะกว่านี้นะ อ่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาแลกของกันนะครับ ต้องการแลกอะไรก็ แลกได้นะครับ ก็โอเคสำหรับ quest นี้ก็จบแล้วนะฮะ ก็ไม่สามารถทำต่อได้แล้วนะ โอเค quest เสร็จสิ้นแล้วนะ ก็ เรียบร้อย นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ